การทดสอบภูมิแพ้ผิวหนังแบบ intradermal test หรือ I D T คือการทดสอบด้วยวิธีการฉีดยาต้องสงสัยเข้าที่ชั้นผิวหนัง หรือ intradermal injection เพื่อดูปฏิกิริยาการแพ้จากผิวหนัง การทดสอบนี้สามารถใช้ทดสอบภูมิแพ้ยาได้ทั้งปฏิกิริยาแบบเฉียบพลัน หรือ immediate type reaction หรือ hypersensitivity type วัน โดยอ่านผลที่ ยี่สิบ นาที และภูมิแพ้ยาแบบล่าช้า หรือ delayed type reaction หรือ hypersensitivity type โฟร์ โดยอ่านผลที่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ขั้นตอนการทำ intradermal test ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่จะทำการทดสอบด้วยแอลกอฮอล์ โดยทำการเช็ดไปทางเดียวกัน สามถึงสี่ ครั้ง ขั้นตอนที่ สอง ใช้ปากกาเขียนชื่อยาที่ต้องการทดสอบ กำกับเอาไว้บนท้องแขน โดยให้แต่ละสารห่างกัน สอง เซนติเมตร ขั้นตอนที่ สาม ฉีดยาต้องสงสัยเข้าที่ชั้นผิวหนังบริเวณที่กำหนด ปริมาตร ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิลิตร โดยฉีดให้เกิดตุ่มหรือ wheal ขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร ขั้นตอนที่ สี่ วัดขนาด wheal หลังฉีดทันที เรียกว่า Initial Wheal Size จากนั้นรอผล ยี่สิบ นาที คือ Immediate Reading I D T เพื่อดูปฏิกิริยาแบบเฉียบพลัน วัดขนาด wheal ที่ ยี่สิบ นาที เรียกว่า Final Wheal Size โดยจะถือเป็นบวกก็ต่อเมื่อ Final Wheal Size ใหญ่กว่า Initial Wheal Size ตั้งแต่ สาม มิลลิเมตรขึ้นไป ขั้นตอนที่ ห้า รอผลที่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือ Delay Reading I D T เพื่อดูปฏิกิริยาแบบล่าช้า วัดขนาด wheal ที่ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยจะถือเป็นบวกก็ต่อเมื่อ ถ้ามี Erythema Wheal หรือ Vesicle